สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มทุกท่านนะครับผม พบกับวันนี้วันที่ สิบ เดือน เก้า ปี หกหก กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมก็เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ เก้า นะครับผม วันนี้เชฟหนุ่มก็ลงคลิปให้สายหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านชนทรัพย์นะครับ แล้วก็อยากแอดไลน์เข้ากลุ่มก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ครับผมสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า ครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ได้ตัวเลขแล้วฝากไว้อีกครั้งกับบ้านชนทรัพย์นะครับผมมีหลายๆแนวทางให้เราร่วม ลงทุนเสี่ยงโชคนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ครับวันนี้ไปแบบเร็วๆเชฟหนุ่มติดธุระนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์เนาะติดธุระงานที่โรงเรียน ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม สำหรับ วันที่ สิบ รอบเฉพาะกิจออก สี่ห้าหก กับ ศูนย์หก ดูเชฟหนุ่มมี ห้าเจ็ด มันออก ห้าหก สี่ห้าหก อันนี้ก็ สี่ห้า เก้า สี่ห้าสอง ดูมัน สี่ห้าหก เนี่ยมันผิดแต้มเดียว ตรงนี้ก็เข้ามาตรงนี้ สี่ห้า นะ สี่ห้า อันนี้ก็ สี่ห้า รอบอ่าพิเศษออก เจ็ดห้าเจ็ด กับ เจ็ดแปด ก็เข้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับผม ส่วนรอบอ่า ปกติออก สองห้าสอง กับ ห้าหนึ่ง ก็เข้า สองห้าห้าสอง ตัวกลับ ส่วนรอบอ่า ไอ วี ไอ พี ออก สองสามหนึ่ง กับ เก้าสี่ ก็เข้า เก้าสี่สี่เก้า ตัวเน้นนะครับผม ก็เข้าแต่เข้าตัวกลับเนาะวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปตามต่อของวันที่ สิบ เลยครับ ครับผมวันที่ สิบ เราไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมวันที่ สิบ วันที่ สิบ เดือน เก้า ปี หกหก นะครับ ฮานอย วันนี้นะครับผม ลงคลิปให้สายอีกแล้ววันนี้ รวม สี่นอยนะครับ ใครจะนำไปเป็น ห้านอย หกนอยก็ได้นะครับผม ตัวเด่นนะครับผมเด่นวันนี้ เด่นที่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า วิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูด หนึ่ง สาม ห้า เก้า วิ่งลูดที่ห้านะครับวันนี้ วิ่งลูดที่ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็ห้าศูนย์นะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามแล้วก็ เก้า เก้าสี่ สี่เก้าออกไปแล้วออกแล้วออกอีกได้เหมือนเดิมอ่ะไปเก้าสี่ คู่เบิ้ลนะครับผมหนึ่งหนึ่ง สามสามห้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะครับผม ส่วนชุด สามตัวของเราไม่แตกมานานมากๆ วันนี้วันหยุดอาจจะแตกก็ได้เป็น เก้า ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง แล้วก็ สาม หนึ่งห้า แม้หนึ่งสองสามออกไปแล้วเมื่อวานเมื่อวานสามสามสองหนึ่ง สองสามหนึ่งเนาะวันนี้จะเป็นอะไรดี หนึ่งศูนย์สามแล้วกัน ครับผม กล้องก็มัวมัววันนี้เป็นยังไงไม่รู้ <laughs> ครับผม ก็ วิ่งรูดที่ห้านะครับผมวันนี้ ห้ากับหนึ่งนะครับวันนี้ห้ากับหนึ่ง หนึ่งสาม สามห้า ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้าสามนะครับวันนี้กับสามหนึ่งห้าชุดสามตัวนะครับผม ใครชอบชุดไหนตามชุดนั้นคู่เบิ้ลห้าห้า กับหนึ่งหนึ่ง ครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงเฮงปังปังนะครับผมกับวันหยุดเนาะอยากก็ฝากไว้กับบ้านชนซับนะครับกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มปักลิงก์ไว้ให้แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้านะครับผมวันนี้รีบติดธุระพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ